คอนเซปต์ที่เป็นBEAUTYTAINMENT drive content นี้ออกไปครับผมการเอาคอนเทนต์ ของ MUT เนี่ยหรือว่า BEAUTYTAINMENT เนี่ยมา convert เป็น digital asset ครับผมเรากำลังจะขยายฐานธุรกิจไปในด้าน digital asset ด้วยเพื่อขยายฐานลูกค้า
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว 90.5 วันนี้เราจะชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับ Beauty เรื่องความงามก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าทำเงินได้ดีแล้วก็เป็นผลบวกกับระบบเศรษฐกิจไทยเราด้วยนะคะ วันนี้ชวนมาเปิดโมเดล BEAUTYTAINMENT ของค่าย TPN Global ซึ่งต่อยอดจากธุรกิจ การประกวดนางงามนะการประกวด Miss Universe Thailand ซึ่งเพิ่งผ่านไปหยกๆนะคะวันนี้เราชวนคุยกับผู้บริหารรุ่นใหม่ ของ TPN Global คุณสพลเชษฐ์แสนโกศิกหรือว่าคุณอินดี้ Chief Innovation Officer ของ TPN Global ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอินดี้ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ขอบคุณที่เชิญมาครับผม
ก็
อยู่บนรถพอดีกำลังจะไปประชุมอีกที่หนึ่งฮะ
ค่ะขอบคุณ โอ้โห
ขอโทษด้วยครับ
เรียกว่าทำงานเยอะเลยทีเดียวนะงานใหญ่เพิ่งผ่านไปนะคะคุณอินดี้ที่มีการประกวด Miss Universe Thailand 2021 เนาะแต่ว่าสำหรับจริงๆแล้วเนี่ย TP Global ไม่ได้ทำแค่เรื่องประกวดนางงามใช่ไหมคะทำอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ก็ TPN Global ครับจะมี บริษัทลูกที่เป็นMUT Select ครับผมจะขายพวก Beauty and Health Product ครับผมสาเหตุที่ชื่อ MUT Select เพราะว่าเราจะ select product ที่แบบว่าดีที่สุดสำหรับกลุ่มลูกค้าเราอะครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นการต่อยอดจากธุรกิจทางด้าน
อันนั้น
การประกวดนางงามนี่นะคะ เพื่อที่จะให้เรียกว่าธุรกิจขยายออกไปได้นะคะก็สำหรับ TPN Global ก็ได้รับลิขสิทธิ์จากการจัดประกวด Miss Universe Thailand มาปีนี้เป็นปีที่3แล้วใช่ไหมคะครบรอบ3ปีแล้วนะคะ
ครับผม
สำหรับในประเทศไทยนะ จากปีแรกจนถึงปีปัจจุบันนะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างที่เรียกว่าจะต้องมีการประยุกต์ให้เข้ากับบริบทกับสังคมไทยกับยุคดิจิทัลจากอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืมครับผมหลายคนอาจจะมองว่านางงามอะครับเป็นอะไรที่ old fashion ใช่ไหมครับผมอาจจะอยู่ในแต่ขอบเขตของคำว่านางงามแต่ว่า TPN Global เนี่ยทำให้เห็นว่า เราเนี่ยสามารถกำหนดขอบเขตนี้เองได้ใช่ไหมครับด้วยภายใต้คอนเซปต์ของคำว่า BEAUTYTAINMENT เนี่ยแหละครับผมเราก็สามารถ push boundary แล้วก็เอาอะไรเข้ามาใหม่ๆให้กับเวทีนางงามได้ครับผม
นะคะก็เรียกว่าเป็น เรื่องของที่บอกว่าโมเดล BEAUTYTAINMENT เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันสำหรับโมเดลนี้นะคะ นะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นแชมป์เบอร์หนึ่งสำหรับเวทีประกวดนางงามในประเทศไทยเนาะ
ครับผม
สำหรับ TPN Global ค่ะทีนี้ก่อนที่จะมาเจาะรายละเอียดกันในเรื่องของโมเดลธุรกิจก็อยากจะพูดถึงเทรนด์การประกวดนางงามนะคะ คือทั้งโลกและทั้งประเทศไทยเนี่ยการประกวดนางงามนี่มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะ Miss Universe เนี่ยเปลี่ยนไปยังไงในแง่ไหนยังไงบ้างวิธีคิดอะไรต่างๆค่ะ
ก็ ครับครับ ก็อย่างชัดเจนนะครับคือการที่ Miss Universe เนี่ยเขาต้องเอา global issue มาเป็น topic ทุกปีซึ่งอันเนี้ยครับมันก็จะเปลี่ยนไปทุกปีครับเพราะว่าโลกเราก็จะเกิดปัญหาใหม่ๆหรือว่าปัญหาเดิมๆตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ไอ้ message ตรงเนี้ยครับค่อนข้างเคลียร์แล้วค่อนข้างที่จะไม่เปลี่ยนแปลงในการสื่อสารออกมาแต่ว่าไอ้ issue หรือว่าเรื่องราวที่เราจะเอามาพูดเนี่ยครับ จะเปลี่ยนไปตลอดเวลา ให้มันสอดคล้องกับสังคมนะครับผมสังคมของโลก
อื มค่ะค่ะงั้นผู้หญิงไทยนะที่ต้องการก้าวสู่เวทีการประกวดนะต้องปรับรูปลักษณ์ความคิดทัศนคติอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการตอบแทนต่อสังคม ด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างตรงนี้คะ
ครับผมว่าสิ่งที่สำคัญกว่าแบบรูปลักษณ์ภายนอกก็คือทัศนคตินี่แหละครับเพราะว่ามันจะเป็น
ค่ะ อืม
factor ที่ให้แรงบันดาลใจกับคนทั้งโลกได้จริงๆใช่ไหมฮะสิ่งที่พูดหรือสิ่งที่ทำออกมาถ้ามันออกมาจากใจจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าตาม
อืม
pattern หรือว่าตามที่เขาซ้อมมาครับถ้ามันออกมาจากใจจริงๆเนี่ยคนทั้งโลกเขาจะดูออกแล้วมันจะรู้สึกได้ครับผม
อืมค่ะหมายความว่าต้องมาจากสมองจากวิธีคิดที่มีอยู่แล้วด้วยจะไม่ได้แค่ว่าซ้อม
ใช่ครับ
Q&A มา แบบนั้นว่า
ใช่แค่ซ้อมซ้อมมันเข้าไม่ถึง คนหรอกครับต้องให้คนรู้สึกครับ
อ๋อค่ะนะคะนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเรื่องของทัศนคตินะคะแล้วก็เรื่องของความคิดเป็นเรื่องสำคัญรูปลักษณ์ความสวยงามอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะ
ครับผม
ทีนี้อย่างยกตัวอย่างปีนี้เนาะสำหรับ Miss Universe Thailand 2021 นี้นะคะเป็น คนใหม่ล่าสุดนะคะคุณแอนชิลีสกอตเคมิสนะซึ่งเป็นสาวงามลูกครึ่ง ไทยออสเตรเลียวัย 22 ปีนะเดี๋ยวทางคุณประหยัดคุณสถานีช่วยขึ้นภาพ Miss Universe Miss Universe Thailand คนใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นใน Facebook Live ให้ดูกันด้วยค่ะเนี่ย คุณฟังจะได้คุณผู้ชมจะได้ดูทางเพจมิติข่าว 90.5 ขึ้นภาพได้เลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ Angeli Scott Chemist ค่ะว่าปีนี้แบบเธอโดดเด่นยังไงแตกต่างอย่างไรคะ
ครับผมว่ามันคือความเป็นตัวของเขาเลยครับผมเวลา
อือฮึ
คือเขาจะมีออร่าที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเวลาเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยมันเข้าถึงคนทั่วโลกได้จริงๆครับผมเพราะว่าอย่างที่ท่านไปตอนแรกเลยครับ
อ่ ตอนนี้ภาพมาแล้วนะคะภาพมาแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ในเพจชมได้เลยนะคะคนกลางเลยนะคะเอาต่อเลยค่ะคุณอินดี้ค่ะ
ครับผมก็สิ่งที่เขาพูดออกมาครับมันมาจากใจเขาจริงๆครับมันดูธรรมชาติมากเหมือนแบบเหมือนเขาไม่ได้ซ้อมมาแต่ผมก็เชื่อว่าเขาคงซ้อมมาเยอะแหละครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นความเป็น nature ของเขาความเป็น natural ของเขาอะครับซึ่งมันพูดออกมามันทำให้ดูมีเสน่ห์มากๆครับผมซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยครับที่จะชนะใจคนทั้งโลกได้
อ๋อค่ะเอ๊ะปีนี้ตอบคำถามยังไงนะคะที่เรียกว่าเป็นคำถามที่แบบเรียกว่าเฉือนกันเลย <laughs> ในรอบสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ก็คำถามในรอบ final ของเราก็มันอันนี้ความจริงก็เป็น global issue นะครับก็ ที่แอนตอบที่แอนได้ไปตอบคำถามสามคนสุดท้ายคือเกี่ยวกับ climate change ครับผมก็เป็นคำถาม global พอสมควรใช่แล้วก็ธีมใหญ่ของMiss
โอ้
Universe ปีนี้เขาก็มาในธีม climate change เหมือนกันครับผมเพราะว่าโลกเราก็ produce carbon เยอะพอสมควร ก็เลยกลายเป็น topic ใหญ่ ในปีนี้ครับผม
โอ้ค่ะจริงๆเรื่องของ climate change เป็นเรื่องที่คนทั่วไปอ่ะอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งนะคะ ถ้าเธอตอบได้ดีเนี่ยก็เรียกได้ว่า จะต้องมีอะไรที่เป็นเหมือนกับว่ามีข้อมูลหรือว่ามีวิธีคิดที่ฝังลึกอยู่ใน mindset หรือ ในทัศนคติอยู่แล้วใช่ไหมคุณอินดี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะนะแล้วก็ แต่ก็เป็นลูกครึ่งทีนี้ อาจจะมีคำถามนะคุณอินดี้ว่าการประกวดนางงามเนี่ยในยุคใหม่เนี่ยตัดสินกัน ระหว่างความสวย ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยคืออันไหนมันแบบ เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเท่าไหร่คนก็อยากรู้อยู่นะ
อ๋อมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจนหรอกครับแต่ว่ามัน
เวลากรรมการให้คะแนน
คือ องค์ ใช่มันคือองค์รวมด้วยครับ
ค่ะ
มันก็คือโอเคหนึ่งเลยคือคุณก็ต้องมี performance อยู่แล้วล่ะ คุณก็ต้องพอเดินได้ใช่ไหมครับ แต่ว่า ที่เป็น global ไม่ได้มองตรงนั้นเป็นจุดสำคัญ เพราะว่า ผมว่าไอ้เรื่อง performance อะไรเงี้ยครับ มันสามารถ train กัน แล้วก็แอนชิลีเป็นคนที่เรียนเร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องนะเรื่อง performance บน stage อะเรื่องง่ายครับผม แต่สิ่งที่ยากคือ สมองครับ ความคิดของคนเรา เพราะว่าเราเกิดมาด้วยสมองของตัวเราเองใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะเราไม่เป็นห่วงแอนเลย คือผมว่าเขาไม่ต้องการ training เยอะในแง่ของการตอบคำถาม เพราะว่าเขาเป็นตัวของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดมากครับผมเขาคิดอะไร ที่เร็วมากแล้วก็ตอบดีเสมอครับ
เออจริงๆแล้วสำหรับแอนชิลีสกอตเคมิสเธอเติบโตที่เมืองไทยใช่ไหมแล้วก็ไปเรียนต่อที่ซิดนีย์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วก็กลับมาใช่ครับ
อ๋อแล้วก็แต่ก็คือกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทย
ใช่ครับผมเป็นโมเดลฮะ
อ๋อค่ะนะคะก็ทราบมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเรียน high school เนี่ยเธอเคยเป็นเหมือนเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลด้วยเนาะก็อาจจะ
ใช่ใช่เขาเก่งกีฬาด้วยฮะ
มีความเป็นผู้นำ อะไรนะคะ
เขาเก่งกีฬาด้วยครับผมใช่เขาเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะในการที่เหมือนกับว่าเคยเป็นผู้นำเป็นถึงกัปตันทีมเนาะ
ใช่ใช่
มีความเป็น leadership อะไรต่างๆนะคะ
ใช่ก็จะกล้าแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช่ก็จะทำให้มีความกล้าเพราะว่าคนที่เป็นผู้นำก็ต้องมีความกล้าในการแสดงความคิดเห็นนะเพราะฉะนั้นการตอบคำถามต่างๆก็ฉะฉานนะเลยคว้ามงสำหรับปีนี้ไปเลยนะคะก็เป็นงานที่จัดผ่านไปเมื่อน่าจะ2 วันที่แล้วใช่ไหมคะคุณรินนี่
ใช่ครับผมวัน final วันที่24ฮะ
วัน 24 25 26 3-4 วันที่ผ่านมาก็จัดที่สวนนงนุชที่พัทยานะที่เมื่อสักครู่ทางพี่แอดได้พูดถึงว่าจริงๆก็ช่วยเรื่องระบบเศรษฐกิจช่วย ทำให้การหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเหมือนกันเนาะการจัดงานแบบนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาคุยกันถึงเรื่องโมเดลของBEAUTYTAINMENT นะคะที่ทาง TPN Global เขาเรียกว่าไม่ได้แค่ทำการประกวดในงานก้าวต่อไปของ TPN Global ในอุตสาหกรรมสุขภาพความงามแฟชั่นเนี่ยมีแผนทำอะไรบ้าง Business Model เป็นยังไงนะคะ
ครับผมก็นอกจากที่การจัด Miss Universe Thailand นะฮะต้นปีหน้าเราก็จะทำการจัดประกวดนางสาวไทยครับผมแล้ว roadmap ของเราในอนาคตเนี่ยเราจะอยากที่จะผลิต digital content ครับผมที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นครับไม่ใช่แค่แฟนๆนางงามนะครับแต่เป็นตลาดที่แบบว่า mass มากขึ้นครับผมแต่ก็ใช้คอนเซปต์นี่แหละครับ คอนเซปต์ที่เป็น BEAUTYTAINMENT drive content นี้ออกไปครับผมซึ่ง
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็
ค่ะ
TPN Global ก็เราพยายามจะสร้าง ecosystem ภายในบริษัท Holding Group ของเรานะครับ ก็เป็น under TPN Global ก็จะมี MUT Select ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นขายเนี่ยนะครับ Health and Beauty Product ซึ่งเราได้สัตว์คัน หา Product ที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็มี เซรั่มแล้วก็คอลลาเจนครับผมแล้วอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นมาครับผม
อืมดูจากกราฟิกที่ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ส่งมาเนี่ยเกี่ยว มีเรื่องของโมเดล BEAUTYTAINMENT นะคะ จะเป็นมิติที่ผสมผสานในเรื่องของดิจิทัลโลกดิจิทัลเข้าไปด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็ปีนี้นะฮะเราได้ เป็นเจ้าแรกของการจัดประกวดเลยก็ได้ที่ทำในส่วนของ digital asset ขึ้นมาในส่วนของ NFT นะครับผมเราก็ได้มีการ collaborate กับ Bitkub ใช่ไหมครับที่เป็น fintech ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เราตั้งอีกบริษัทขึ้นมาเลยครับที่ชื่อว่า
อืม
CrownX อันนี้ไม่ได้เป็นบริษัทลูกแต่ว่าเป็น
อืม
partner กันเป็น alliance กันครับ ซึ่งหน้าที่ของ
อืม
CrownX เนี่ยก็คือการเอา content ของ MUT เนี่ยหรือว่า BEAUTYTAINMENT เนี่ยมา convert เป็น digital asset ครับผมเพราะว่าด้วย blockchain technology เนี่ยครับมันทำให้
อ่า
asset พวกนี้มันมีมูลค่ามากขึ้น ไม่ใช่แค่เป็นภาพใน อินเทอร์เน็ตอีกต่อไป แต่ว่าเป็นหรือว่า moment นะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นภาพ แต่ว่ามันจะไอ้บล็อกเชนเนี่ยมันทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันมีมูลค่าขึ้นมาทันทีครับผมแล้วซึ่งคนกลุ่มที่เป็นสายเทรดสายคริปโตสาย NFT ก็เข้ามาสะสมกันครับผม
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเป็นการบุกธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลภายใต้แบรนด์ CloudX ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
อ่า อันนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเปิดศักยภาพของทางเหมือนกับเอาคอนเทนต์ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะไปเอาอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็น ยุคดิจิทัลซึ่งตอนนี้ตัว Bitkub ที่ก็เป็น Alliance กับเราคือเป็นพันธมิตรเนาะ
ใช่เป็น partner กับเราครับผมอยู่ใน Bitkub Chain เลยครับผม
อ๋อค่ะค่ะนะก็ทำไมถึงสนใจธุรกิจตรงนี้ตัวคุณเอนนี่เองแบบมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีประสบการณ์หรือว่า ทำอะไรตรงนี้มาเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
ก็ ความจริงอันนี้คือโปรเจกต์แรกของผมเลยครับผมจบสถาปัตย์มาแต่ว่าผมก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรระหว่างเรียนนะครับผมแล้วก็พอโชคดีที่มันมีโอกาสมาตรงนี้พอดีครับผมก็เล
อ๋อ
ยลงมือทำเลยแล้วก็ คือตอนแรกก็กังวลอยู่แล้วครับว่าแบบว่าคนมันจะพร้อมหรือเปล่าแต่ว่าวันแรกที่ launch ออกไปก็คือ Bitkub เขาต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเลยด้วยการที่แบบว่าคนนักเก็งกำไรหรือว่านักสายคริปโตเข้า มาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากอะครับ
อืม อืมค่ะนี่เปิดตัวไปแล้วเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับเปิดตัวไปแล้วกิจกรรมคือจบไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังรอ
ค่ะ
ตลาด NFT ของ Bitkub เปิดอยู่ซึ่งเราจะ list สินค้าหรือว่า content หรือว่า Digital Asset ขึ้นไปเพิ่มด้วยครับก็ฝากติดตาม
อ๋อมีอะไรเพิ่มนะคะ
ก็จะเป็นพวก moment เราวางหลายคอลเลกชันครับผมเราจะมีพวกเพราะเราด้วยความที่เราบริหารได้สิทธิ์บริหารคอนเทนต์นางงามก็จะมี moment ของปีที่แล้วหรือว่า moment ของปีนี้ที่คนยังไม่เคยเห็นขึ้นไป list ขายครับผมแต่ว่าเราก็จะมีโปรเจกต์อื่นแยกด้วยที่เราไป collaborate กับ แบรนด์ต่างๆอย่างเช่นร้านอาหารฮอตโตบันเราก็ไป collaborate กับเขาครับผมCharity Food for Fighter เราก็ไป collaborate กับเขาครับผมซึ่ง NFT เนี่ยมันเป็นได้หลายรูปแบบมากซึ่งเรากำลังพยายามจะโชว์ศักยภาพตรงนั้นนะฮะว่ามันไม่มีขอบเขตครับผม
อืม NFT ไม่มีขอบเขตนะคะ
ครับ
ซึ่งต่อไปก็จะกลายเป็นเขาเรียกอะไรว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่น่าจะใหญ่กว่าธุรกิจเดิมที่ทำอยู่ไหมเนี่ย ดูจากเขาเรียกอนาคตนะคะ
ใช่ เพราะ ว่าความจริง rate ที่มันโต NFT ความจริงมันเพิ่งมาบูมเพิ่งมาระเบิดตัว ในปี 2020 2021 นี้นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็นิ่งมานานแต่ว่าปีนี้มันโตเป็น10,000% ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นมันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นครับผมซึ่งผมเชื่อว่าไอ้
อืม โอ้
market cap หรือว่าผู้เล่น ในตลาดนี้มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเลยครับเพราะว่า คือสถาบันการเงินก็เข้ามาเล่นแล้ว แบบผู้ลงทุนรายใหญ่ก็เข้ามาเล่นแล้วครับผมมันไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่อีกต่อไปครับผม
อืมค่ะนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเราดูเหมือนว่า investor หรือว่าคนทั่วไปที่เป็นอาจจะเป็นรายกลางเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้แบบว่าเข้าใจตรงนี้เท่าไหร่นะเราจะมีวิธีในการที่
ใช่มันเป็นเรื่องใหม่
มีวิธีการที่จะทำให้เขาเรียกว่ามีการเผยแพร่เรื่องของ knowledge เรื่องของวิธีคิดอะไรต่างๆตรงนี้ไปยังไงบ้างเพื่อจะดึงคนเนี่ยให้เข้ามาได้สนใจในสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็มันก็จะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของในระบบเศรษฐกิจไทยในอนาคตที่เหมือนว่าต้องให้ความสนใจแล้วอะเนาะใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ครับก็เนี่ยแหละครับตอนแรกเนี่ยไอ้
ค่ะ ค่ะ
MUT Project เนี่ยแหละครับเราถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเราเพราะว่าแฟนนางงามเขาก็ไม่ใช่สาย
อืม
cryptocurrency ไม่ได้สายลงทุนจ๋าใช่ไหมครับเขาอยู่ในวงการนี้เพราะว่าเขาต้องการดูอะไรที่สนุกสนุกต้องการ
ใช่
entertainment แต่ว่า
อืม
เราก็เลยลองเอาความเป็น entertainment มาพ่วงกับ investment แต่ว่ามันก็ต้องพ่วงในวิธีที่แบบว่าคนติดตามไม่น่าเบื่อ เราก็เลยทำแบบว่าเป็นการ์ด NFT นะครับเป็นการ์ดนางงามของ 30 คน แล้วก็เราก็แบ่งเป็น collection collection ไปแบบซึ่งก็ล้อกับการประกวดครับ การประกวดมันมีมาเดือนหนึ่งใช่ไหมครับผม ซึ่งการแจก NFT เนี่ยมันก็จะล้อไปกับ กิจกรรมนางงามทั้งเดือนนะครับผมซึ่ง
อืม
แต่ละการ์ด ซึ่งแต่ละ drop แต่ละการแจกเนี่ยมันก็จะมีความ exclusive มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราได้แบบเล่นกับ supply demand นะครับ ก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ เวลาถึงวัน final มันก็เหลือการ์ดนิดเดียวแล้วแบบตอนนั้นคนก็แบบโอ้โหอินมากแล้วแบบมาต่อคิวกันระเบิดเลยฮะซึ่งเนี่ยครับเราก็คือทำการ educate คนผ่านการที่แบบว่าแจกฟรีก่อน คือผมเชื่อว่าถ้าเราตั้ง list ขายเลยเนี่ยขาย NFT เลยมันคงไม่มีคนมาซื้อเพราะคนคงไม่เข้าใจหรอกว่ามันคืออะไรครับ นอกจากจะเป็นพวกสายคริปโตจริงๆ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องการ educate ให้แฟนๆนางงาม รู้ด้วยว่า เนี่ยโลกเรามาถึงนี้แล้วนะ นอกจากคุณที่สะสมการ์ดที่นางงามที่คุณชื่นชอบ นอกจากจะเป็นคุณค่าทางใจ คุณยังสามารถทำกำไรกับมันได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืมค่ะค่ะค่ะ next step จะเป็นยังไงนะคะนับจากอาจจะเป็นเรื่องของแผนปีหน้านะคะค่ะ
อ๋อ ก็แผนปีหน้าก็คือเราก็กำลังตอนนี้เรากำลังจัดcategory product list นะ เรากำลังเราประกาศว่านอกจากการที่เราจะทำ ไอการ์ดนางงามเนี่ยเรากำลังจะปั้น character 3D ด้วยครับ ที่เหมือนเป็นแนวเหมือนแบบเป็น virtual influencer เพื่อจะประกาศว่าเรากำลังจะท่องไปในโลก
อืม
metaverse ครับผม เคยได้ยินไหมครับ
อืม
metaverse คือแบบ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นโลก เขาเรียกกันว่าโลกเสมือนนะครับ เหมือนการที่เราไปมีตัวตนอยู่ในโลกโลกหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ซึ่งเรากำลังจะปั้นสมมติแอนชิลีใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนมงตอนนี้เรากำลังทำการปั้นเขาเป็น ด้วยซอฟต์แวร์ 3D ครับ ปั้นเป็น 3D character ขึ้นมา แล้วก็เล่าเรื่องราวของ CrownX หรือว่าเล่าเรื่องราวของประเทศไทยผ่านบล็อกเชนครับผม
อืม
ผ่านการ
อืม
ปั้นรูปในซอฟต์แวร์3มิติที่มันสามารถ สร้างอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงได้ครับนึกออกไหมครับเหมือนในหนังที่มันเวอร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อืมโอ้โหเป็นงานใหม่แล้วก็เป็นงานใหญ่เลยนะในปีหน้าที่ทางคุณอินดี้น่าจะต้องเป็นตัวหลักเลยนะในการทำตรงนี้เพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจที่จะเหมาะกับคนที่เป็นเจนใหม่แบบนี้นะคะที่เราจะได้เห็นนะคะสำหรับในเรื่องของเครือ
ครับ
TPN Global นะคะอยากให้สรุปนิดนึงนะสำหรับในเรื่องของธุรกิจภาพรวมทั้งหมดของ TPN Global นะที่กำลังก้าวต่อไปจากนี้อะค่ะ
ครับผมก็ TPN Global นะครับผมอยากให้มองว่าเราไม่ได้เป็นแค่ บริษัทที่จัดประกวดนางงามแต่คือบริษัทที่ใช้คอนเซปต์ BEAUTYTAINMENT เป็นตัวขับเคลื่อนองค์กรนะครับซึ่งจุดประสงค์เนี่ยเราก็อยากจะมอบ Entertainment ให้กับผู้คนใช่ไหมครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศครับผมแล้วก็นอกนั้นน่ะเรากำลังจะขยายฐานธุรกิจไปในด้าน Digital Asset ด้วยเพื่อขยายฐานลูกค้าเพื่อตีตลาดการลงทุนด้วยครับเพราะว่า CrownX เนี่ยเชื่อว่าคอนเทนต์เหล่านี้ มันมีค่าแล้วก็มันไม่ควรถูกลืมไปครับมันควรถูก turn มาเป็น Digital Asset มันควรถูกขึ้นมา list ในโลกของ Blockchain นะครับซึ่งจะทำให้ Asset พวกนี้ มีมูลค่าครับผมเพราะเราเชื่อมั่นใน Blockchain Technology ครับผม
อืมค่ะเดี๋ยวต้องติดตามต่อไปในปีหน้านะคะ 2565 คงจะมีอะไรใหม่ๆในโมเดลของ BEAUTYTAINMENT แล้วก็ บริษัทที่น่าจับตาก็คือแบรนด์ในส่วนของ CloudX ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จะต้องเปิดศักยภาพนะเรื่องของ
ผม
NFT นะที่เรียกว่าทำในเรื่องของ เหรียญดิจิทัลกับ Bitkub นี่นะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณอินดี้โอ้โหเรียกว่าวันนี้ได้ความรู้ได้ทั้งได้ว่าได้เห็นถึงการต่อยอดธุรกิจในยุคใหม่เนาะไม่ได้แบบว่าเป็นเวทีนางงามแล้วก็มาผลิต
มากเลยนะครับ
Product ที่เป็นสกินแคร์อะไรต่างๆมันไม่ได้จบแค่นั้นนะแต่ว่ามันสามารถต่อยอดได้มากมายเลยนะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่สละเวลามาร่วมรายการ
ได้จากกัน ได้ ขอบคุณมากๆครับเป็น ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็เรียกว่าเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะที่เรียกว่าโอ้โหลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะสำหรับคุณสพลเชษฐ์แสนโกศิกนะซึ่ง ชื่อเล่นคือคุณอินดี้ค่ะเป็น Chief Innovation Officer ของบริษัท TPN Global ค่ะเขาไม่ได้ทำแค่การประกวด Miss Universe Thailand แล้วนะคะโอ้แต่เขาทำอะไรมากมายเลยคุณผู้ฟังสามารถไปติดตามวิธีคิดวิธีการต่อยอดธุรกิจ จากธุรกิจดั้งเดิมธุรกิจที่อาจจะเป็นแบบรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปสู่ธุรกิจในยุคดิจิทัลนะที่พูดถึงเรื่องของ เกี่ยวกับในเรื่องของ BEAUTYTAINMENT แล้วก็เขานำเรื่องของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวแต่มันไม่ใช่แค่ดิจิทัลเทคโนโลยีแต่ก็กลายเป็นเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีนะคะที่จะทำไปใต้แบรนด์ Cloud XO น่าสนใจมากเลยวันนี้ทางผู้ดำเนินรายการและคุณผู้ฟังก็คงได้ความรู้จากส่วนนี้มากมายเลยนะคะเรียกได้ว่าการลงทุนในยุคใหม่เนี่ยเราจะต้องตามไม่ทันแล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปติดตามฟังย้อนหลัง คลิกไปเลยนะที่ Facebook แล้วก็ search คำว่าลับคมธุรกิจ สามารถไปติดตามฟังที่เพจได้เลยนะคะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล